โอเค
ที่พี่อยากได้ก็มาหากันหน่อยไม่ได้หรอ
โอเคบันทึกละ คุณเวลฮิเบโกะ
ขออะไร
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
สวัสดีอยู่ในกันในห้องผู้กล้า
พูดไปก่อน พูดไปก่อนโลครับก้าออกพูดไปก่อน
และเหล่า สมาชิกทุกท่าน สมาชิกชมรมคนชอบทั้งหลาย รวมถึงคุณลุงซีที่ปิดไมค์ณบัดนี้ได้เวลาเสด็จแม่ลง เรามีหนึ่งร้อยสามสิบโล
พูดพูดจากรยานวัดรีบๆเลย
<laughs> เราดูประวัติก่อนฮะ โอ้โห เมื่อ <laughs> เพิ่งออกโบเนียไปด้วยนะประเด็นแล้วก็คือสามโล การันตีไว้ก็ไม่รู้เท่าไหร่เก้าสิบ แอล ซี ซึ่ง ไม่ไม่เคยสุ่ม แอล ซี เลยก็คือณตอนนี้คืออยากได้ตัวและ แอล ซี เอาละ
เอาตัวก่อนพี่
เฮ้ยสิบโลได้เลยหรือเปล่า
ยังไงก็ได้สิบโล
อันนี้เดี๋ยวกดกดกดตรงไหนดีกดตรงไหนดี
พูดไปก่อน พูดไปก่อนพี่
กดตรงไหน
ขวาขวา
การันการันขวาขวาตรงไหน ขวาตรงไหน
สิบโลสิบโล
ตรงไหนไหนตรงไหนตรงเลขศูนย์นะเลขศูนย์นะกลางเลขศูนย์
เลขศูนย์เลขศูนย์เออเลขศูนย์
กลางเลขศูนย์
กดกดไปเถอะพี่
กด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 ก่อนเฮ้ยทิกนิดนึงอ่ะ โอ้โห
มันยังไม่มาหรอกพี่แกมันยังไม่มาหรอก
ไม่ไม่มายังไม่มายังไม่มาผมว่ายังไม่มา อันนี้ยังไม่มายังไม่มาอันนี้อันนี้สะเดาะสะเดาะไปก่อนสะเดาะไปก่อน เนี่ยแม่ม่วงอ่าม่วง
โอ้ย
ยังยัง
คาก้าสีอะไรอ่ะ
ได้หัว
ทองต้องทองต้องทอง
ได้หัวแดงมา
ทองเหรอ
ได้หัวแดงมาได้หัวแดงมา
ขอเซเวลอ่ะอ่ะ โอ้โห
อ๋อ
ได้หัวแดงมาได้หัวแดงมา
จี๊บ ไม่เกือ
อย่าบูลลี่โลต่อไปได้เลย เราต้องพูดไปก่อนพี่
อุ้ย จริงเปล่า
พูดไปก่อน
ขอขอทิกขอทิก ขอขออะไร
เอา
ซ้ายล่างเหรอซ้ายล่างตรงไหน
อ่าซ้ายล่างซ้ายซ้ายล่างอันอ่าตรงไอ้ช็อกโกแลตอ่ะ
ตรงช็อกโกแลตตรงรูปตัวนะตรงรูปตัวนะ
อืม
เออเออเออ
กดค้างอ่ะหนึ่งสองปุ๊บอืม
ก็แรกเลย
เออ
มีมีลุงไหมมีลุงไหม มีลุงไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มี
สะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์อ่ะยังไม่มายังไม่มาสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์
ถ้าลุ้น ถ้าลุ้นการ์ดมันจะเบลอร์ถ้าลุ้นถ้าลุ้นการ์ดมันจะเบลอร์
ไม่เอาเอาเซเวลเซเวล
โอ้โห
ไม่เอาลูก้า
เซ็ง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 
ไปหัวแดงไปตัวที่สองนะ
อย่าบูลลี่ได้ไหมไม่เอาลูก้าไม่เอาลูก้า
ลู บอกเซเวลพี่ นี
แล้วนี่ไง
่ ต้องเซเวลรัวๆใช้ใช้
ใส่ถึงเท่าไหร่ถึงการันตีวะพี่
ม่วงตัวเดียว ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าแย่สุดก็
ประมาณเก้าสิบ
พี่
เก้าสิบ
เก้าสิบเหมือนเกมชิน
พี่
เก้าเออเก้าสิบเป็นเกนชิน
เออ งั้นกดไป กดไปอีกรอบไม่ต้องคิดมากกด
ขอทิกขอทิก
ตั้งหมายกัน
จำ
ขอทิก
กดเอาเอาตรงเส้นเส้นที่เขียนหลังเลขสิบอะ
เขียน
มันมีคูณสิบแล้วก็ต่อจากนั้นจะมีขีดลง
แล้วมัน
อ๋อขีดแต่ปะใช่ไหมขีดปะปะ
ลงบนลงล่าง
เออ
ใช่ไหมขีดปะปะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กดไปเลย
อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะตรงตรงอ่ะขีดปะปะอ่ะขีดปะปะ
เออเออ
อ่ะ ม่วงไหมม่วงไหม ลุงไหมลุงไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นกาขาด
การไม่เบอร์การไม่เบอร์
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นการันตีแน่เลย
การไม่เบอร์การไม่เบอร์
การันตีแน่แน่
เบอร์
เออการันตีหนูก็คิดว่าการันตีเหมือนกันแต่ว่าเราจะได้เราจะได้อะไร
การันตีแน่แน่เก้าสิบ
ไปหัวแดง
สักอย่างดีๆ
เซวอลเซวอลขอเซวอล
ขอเซวอลเซวอลก็ได้เซวอล
หัวแดง
อ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ก็ได้อะไร
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้เกลือ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อันนี้เกลือ
เกลือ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 หนักเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เศร้าอ่ะ ร้องไห้น่าเกลียดแล้วนะเกมอ่ะ
กดออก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 หน้าซูมกดออกหน้าซูม
กดออกเลย ไม่ต้องกดกด
ว่า
กดออกหน้า
กดเลย
เปลี่ยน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 ตรงนี้ไม่ดีแล้วตรงนี้ไม่ดี
ซูมก่อนกดออก ไปที่ไปที่
หนูบอกแล้วว่าไปอยู่ตรงต้นไม้
ไม่ไม่ เติมบนรถไฟ
อ่าบนรถไฟตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
เดินตรงบันไดพี่บันไดบันไดนั่นอ่ะเออขึ้นไป
นั่นแหละนั่นแหละ เออตรงนั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันอยู่ข้างล่างบันได
ตรงนี้เหรอ
เออตรงนั้นน่ะเออนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวคุยกับปอมก่อนได้ไหมว่าปอมอาจปอมอาจจะอารมณ์ไม่ดีอยู่หรือเปล่าเลยไม่ให้ อ่าทิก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 การันการตัวการันอ่ะตัวการัน
กดตรงไหนกดตรงไหนกันกดตรงไหนกัน
มาไหมมาไหม
เบอร์ไหมเบอร์ไหมเบอร์ไหม
ไม่ไม่ไม่เบอร์ไม่เบอร์ไม่
เหมือนเหมือนเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่ไม่ลุงนะ
โอ้ยสวัสดีครับเดฟสวัสดีครับ
ไม่เบอร์
สวัสดีครับลุงไม่อืม เซโวก็ได้อะเซโว
ไม่
โอ้โหไม่เล่นซัมโปไป
ไม่ใช่มาดูเดฟตุ่ม
เออนี่แหละ
เออไม่เอาไม่ดูไม่ดูคนดวงดีเหี้ย
นี่ไง
กดโลเดียวก็พอแล้วค่ะ
ขอตรงคำว่าครั้งตรงคำว่าครั้ง
ครั้งครั้ง
กดโลเดียวก็พอ
ตรงกลางรอเรือเลยตรงกลางรอเรือเลย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เออ
เออ ไม่มา
ไม่มา
ไม่เบอร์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 
โอ้โหการันตีได้ๆทรงนี้
เออการันตีแน่เลย
เก้าสิบไป
โอ้โห
เก้าสิบไปชัวร์
เซโวเซโวเซโว
สี่รอบ
ขอตัวที่เล่นขอตัวที่เล่นก็ได้
อันนี้
เซ
อย่างน้อย
ห้าสิบแล้วนะอันนี้ห้าสิบแล้วนะ
โว เซโว เอ
เออ
อ
อุ้ย
<laughs> ไอ้บ่อนี่
เกลือเกลือสุด
ห้าสิบแล้วนะ เดี๋ยวกดกดแค่ใบเดียวก็พอ
อ่ะที่ที่ที่เปลี่ยนเป็นทีใบนะเปลี่ยนเป็นทีใบ
เออเปลี่ยนทีละใบกด
ๆเอาเลยพี่
อ่าอ่า
ใบนี้ได้ใบนี้ได้
เออได้ไหมได้ไหม
ได้เกลือพี่
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีเบอร์ กดทีละใบใส่ไป
ข้ามเลย
อ๋อในสายปี
ตรง
มันก็เลยบังคับแล้วให้มึงเติมไงเดฟ
ตรง X ตรง X ตรง X ตัว X แน่ๆตัว X แน่ๆอ่ะมา เหมือนน่าจะไม่ได้นะ
ครับก้ามีตัวเอ็กซ์ด้วยเหรอ
มีดิพี่
อ่า
เฮ้ย เซวอลใช่ไหม
เฮ้ยเอาอะ
ไม่หัวแดง
โอ้ย
พี่จะพูดออกมาทำไม
ได้เดี๋ยวเปลี่ยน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 โลเปลี่ยน
ปิดให้มันจบๆไปพี่
ที่
โล
นี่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 โอเค
ให้แม่โดนแขวน
ทำไมอ่ะ
大牧師に隠れてるのか。
แม่และแม่และแม่โดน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 บอกว่า
大胆すぎるな。
เดี๋ยวก่อน quest มาจากไหนเนี่ย
นั่นเหรอ ก็แบบอยากตามหาสมบัติเหรอฉันทิ้งไว้มันแล้วอยู่ที่แกไลน์ไปหาดิเนี่ย
ไม่ใช่คนละเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอ emote หรือเราจะรอรอ emote ขึ้น เสร็จแล้วเราจะก็จะกดสิบโลออกแน่ มาแล้วเป่า ตัว X เลขสิบไป
เบอร์
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อันนี้สิบโลเหรอ
สิบโลสิบโล การันตีได้เลยม่วง
ลูก้าเนี่ยเลย
เซวอลเซวอลลุงเซวอล เซวอล เซวอล ชัวชัว
สรุปออก
เฮ้ยแม่งเฮ้ย
ไอ้การลูก้า
แม่ง แอล ซี แอล ซี ประจำตัวเหรอ
ไอ้เหี้ยเด้
ประจำตัวประจำตัวบังคับให้เล่นนี่หว่า
ไอหมอนี่
เขาต้องการให้นายเป็นเกย์อ่ะ
โอเค ไม่มีตัว X ละ
การันตีที่อะไรอ่ะสองร้อยโลเหรอ
อันนี้ก็ตัด
โอ้โหลุงการันตีสองร้อยไปไปเล่นที่อื่น
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมา มา มา มามามา มา
เดฟหลับตาคนอื่นดูเดฟหลับตา
พี่เดฟหลับพี่เดฟหลับเลยเดี๋ยวหนู
ออกออกโลดีกว่าอันนี้ออกยังเอานี่ออกยัง
ยัง
ยัง
คลิกไปเรื่อยๆคลิกไปเรื่อย
ออกเลยออกเลยใช่ไหมออกเลยใช่ไหม ตึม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 
เลยกดข้ามเลย
ไม่ไม่ไม่แน่
เร็ว
เซโว โอ้
โลพินิหารไอ้สัส
โลอภินิหาร
คนเหี้ยอะไรได้
ตึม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 
เอาดวงทุกอย่างมากองไว้ตรงนี้หมดเลยไอ้
เมนทัลเบรกแดนกิโลวะพี่
เย็ดเค
แล้ว ไอ แอล ซี นี่คือไม่ไม่ใช่ว่าจะการันตีด้วยนะไม่งือ
ไอ้เหี้ยได้มาสี่ตัว
เดี๋ยวค่อยมาอัพเวลตัวละครแล้วกัน ต้องต้องกด skill อีกสักรอบ
ไป
ตัว X ตัว X
แล้วแล้วมันจะไม่ให้มันจะไม่ให้เราได้ยังไงวะถ้าเมื่อกี้มันให้แล้ว
ใช่ไหมไปเลย
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย โอเคตกใจ
ได้ของลูก้าไหม
เดี๋ยว
เอ้าหลุดเลยเหรอ
ก็ดีนะ
พี่ ตันไปนานแล้วนาตาชา
โอ้ย บอกแล้วเอาลูก้าไป
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้น่าจะไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปตรงน้ำได้ไหมอ่ะ
กูบอกแล้วเดฟไม่พูดว่า
ตรงน้ำ
ไปตรง
น้ำ
ป่าคนนั้น
น้ำ
น้ำน้ำนี่หรอนี่หรอ อ่าอ่าอ่านี่นี่อ่ะ
เสียงผมมัน
สิบโล คราวนี้แหละต้องได้ต้องได้แล้วล่ะ
ต้องต้องกด skill ก่อน
ひゃくパーセント弱点撃破。
ต้องกด skill ก่อน
<laughs> ไม่เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวพี่เกี่ยว
เอาให้หมดเลยสิเดฟ
ออก
เฮ้ยพี่ไม่นู่นอ่ะเอ้ย
เบอร์ไหมเบอร์ไหมเบอร์ไหมไม่เบอร์
ไม่เบอร์
ไม่ไม่เบอร์
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ของดีได้
แต่ได้แอลซีอะไรอยากรู้
เอาของแชมพูไปเอาของแชมพูไป
ของดี แอลซีก็ลูก้าไงพี่
ลูก้าอีกเหรอ
<laughs>
โอ้โหพี่พี่ต้องปั้นใช่ไหมเนี่ย
ผมว่าพี่ต้องปั้นแล้วล่ะมันแบบสนับสนุนพี่เกิน
มันบังคับอ่ะ
ซัมโปะว่ะ
อ่ะเอ้ย
เห็นไหม
แชมพูพี่เอฟ
โอ้โห
อ่า
เดี๋ยวจะใจทำได้
เบอร์ไหมวะ ดูไม่ออกอ่ะ
เหมือนน่าจะไม่เบอร์นะ
มันจะเป็นสองแผ่นตอนตอนตอนบินบินกลับมา
เออ
มันจะเป็นสองแผ่น
อืม
ไม่เบอร์ว่ะอันนี้ก็น่าจะต้องการันตีแล้วเดี๋ยวสงสัยต้องน่าจะต้องไปหาหาเพชรเพิ่มนะเนี่ย
รอบหน้าก็ได้แล้วไง
ไม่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 รอไม่รอซัมโปะอีกอ่ะ
เกลือ ทำโปรยแล้วทำอะไรสักอย่าง
เปลี่ยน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 จุด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
อันนี้คือเราเล่นของเราอะเราแบบพยายามสุด
อันนี้เลย
ใบแม่งออกหมดเลย
ๆน้องต้นก็รอดีเกิน
ดวงดีไง
ได้เติมไม่ค่อยได้สุ่มด้วยหน่อย
ดวงดวงผู้เล่นใหม่ไงดวงผู้เล่นใหม่
ไอ้ต้นเล่นนานแล้วพี่นานแต่เปิด
ไปเลย
เอาเหรอ
ตั้งแต่แรกๆอะ
ไปเลย
เฮ้ยขอขอขอสักทีละใบก่อนได้ปะทีละใบ
ไปเลย ไม่พี่แต่ทีละใบมันได้ไม่คุ้มนี่มันได้แค่สิบใบนะถ้าเราไปกดทีละสิบมันจะได้เกินสิบมันจะได้สิบกว่าๆป่ะสิบเอ็ด
ไม่มา
ถ้าเปิดสิบมีโอกาสออกครับพี่แก้ว เป็นทุกเกมเป็นทุกเกม
เออ ใช่แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเปิดทีละใบ
เลทเลทจะเยอะกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทีละใบสักสิบครั้งแล้วทีสุดท้ายก็คือจะ
โอเคเอาเลย
ฮะ
ไปกินไหม
เห็นพี่
เค็มสุดๆพี่
เปิดสิบมันจะได้เลทพิเศษนิดนึง
คือแบบว่า คืออันเนี้ยคือย่างสเต็กอะคือหนูไม่ต้องเตรียมแบบเครื่องปรุงแล้วอะพี่ พี่พี่มีเกลือให้หนูเยอะมากเลย
เกลือจริงเกลือจริงภูล้นจานเลย
ล้นจานเลยคือหนูเป็นโรคไตแล้วอะแค่เห็นอะ
อ๋อไม่ได้
พี่เรียนรู้ไงหนูก็เลยแบบว่าไม่สามารถตัดสินความเกลือของพวกพี่ได้แต่ใครนะเกลือ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
อย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าบอก
มา
อย่าบอกนะ
มา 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 มา
ออกไปหมดมันจะมาหลุดได้ยังไง
ดูดาบที่ยาวนั่น ใหญ่มากเลย
ดาบดาบ
ดาบดาบ
ดาบเหรอ
โอมยาว
ดาบดาบใหญ่มาก ซูมไปที่หน้า
แต่ว่าสุ่มสองอย่างไงพี่สุ่มสองอย่าง
ดีไหม ไปสุ่มครับใกล้ทีไหม
ขออนุญาตกดตัว E ดูหน่อย
ไหนๆก็ ไหนๆก็จะหมด
โอ้
เชียร์เท่เท่เท่
เป็นตัวละครหนึ่งที่พี่ดูโค้ดเบต้าแล้วพี่อยากได้มากเลย โดยเฉพาะอันติเนี่ย
お別れの時間よ。